จากท่า downward facing dog นะคะ กดส้นเท้าลงที่พื้น ก้าวเท้าขวานะคะมาที่ข้อมือขวาด้านนอกนะคะวางเข่าซ้ายลงค่ะใครไหวลองวางข้อศอกลงนะคะ เป็นวิสาค่ะยืดข้อสะโพกกันก่อนโน้มตัวไปด้านหน้าค่ะ ยกขวายกซ้ายได้สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาค่ะเหยียดแขนตึงค่ะ ค่อยๆเตะขาซ้ายขึ้นมานะคะแล้วใช้มือขวา จับบริเวณปลายเท้าด้านนอกค่ะ ตามองด้านหลังและกดปลายเท้าซ้ายให้ติดกับสะโพกให้ได้มากที่สุดยืดบริเวณ quadriceps นะคะ หนึ่ง สอง สามยืดต้นขากันนะคะ สี่ ถ้าใครไหวกดให้ลึกเลยห้าค่ะ ค่อยๆวางค่ะก้าวเท้ากลับมาเป็น plank ค่ะ ยุบศอกจตุลังกาหายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog ค่ะ ทีนี้เปลี่ยนข้างนะคะส่งเท้าซ้ายไปด้านนอกมือซ้ายนะคะแล้ววางเข่าขวาลง วางศอกลงเท่าไหร่นะคะไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ ยืดสะโพกนะคะ ให้ข้อสะโพกซ้ายได้ทำงานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วิสาดนะคะทุกคนค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาค่ะเหมือนเดิมเลยเตะปลายเท้าขวาขึ้นมาส่งแขนซ้ายอ้อมไปจับ ปลายเท้า ขวาค่ะ แล้วค่อยๆพับตัว เหยียดเอาส้นเท้าติดกับสะโพกให้ได้มากที่สุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ คลายค่ะวางขาค่ะวางมือให้แน่นนะคะแล้วก้าวเท้ากลับไปสู่แพลงค่ะยุบศอกและตุลกะ หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog ค่ะค้างไว้ห้ารอบลมหายใจ กดส้นเท้าให้ติดพื้นค่ะโด่งสะโพกขึ้นหาเพดานกดหัวไหล่ห่างหู สาม ยืดแผ่นหลังยาวๆ สี่ ห้า ทีนี้เราจะกระโดดไปที่ กลางข้อมือนะคะหายใจเข้าฮึบ เงยหน้าขึ้นค่ะหายใจออกก้มพับตัว หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นค่ะเลือก option ตัวเองนะคะแล้วก้าวเท้ากลับไปเป็น plank ค่ะ ยุบศอกจตุลังกาหายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog ค่ะ เฉียงเท้าซ้ายเก้าสิบองศาค่ะ แล้วก้าวไปด้านหน้าค่ะเก้าสิบองศา แล้ววาดมือขึ้นตรงๆแล้ววางมือกลับลงที่เดิมก้าวเท้าขวา เป็น plank อีกรอบค่ะยุบศอกจตุลังกา up ออก downward facing dog ค่ะ เฉียงขวา สี่สิบห้าองศาก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าเก้าสิบองศาแล้วส่งแขนขึ้นหาเพดานหนึ่ง สอง สาม มือข้ามเท้าค่ะ แล้ว ส่งขาซ้ายไปด้านหลังโน้มลำตัวไปด้านหน้า plank ยุบศอกเป็นจตุลังกา ไหลตัวขึ้น up dog ยกสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้เราจะจ้ำไปยืนด้านหน้านะคะ แล้วพับตัวหายใจเข้า เงยหน้าขึ้นหายใจออกปึ๊บเป็น plank หายใจเข้ายุบศอกหายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog ค่ะเฉียงเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาหายใจเข้า วาดมือขึ้นเราจะค้างไว้ที่ห้ารอบลมหายใจหย่อนเข่าขวานะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าเหยียดขาขวาให้ตึงแล้วกางแขนไปด้านหน้าค่ะ เหมือนมีคนดึงมือนะคะเอามือจับที่ข้อเท้าค่ะแล้วส่งแขนซ้ายขึ้นด้านบนค่ะตามมองมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆวางมือลงที่ข้างเท้าแล้วก้าวเท้ากลับค่ะเป็นแพลงค่ะ ยุบศอกจตุลังกา หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog เฉียงเท้าขวาก้าวเท้าซ้าย หายใจเข้ายกแขนขึ้นห้ารอบลมหายใจหนึ่ง สองกดเท้าให้แน่นค่ะสาม สี่ ห้า ค่อยๆเหยียดขาซ้ายตึงแล้วกางแขนนะคะ หยุดโลไปด้านหน้าแล้วเอามือจับที่หน้าแข้งค่ะ ถ้าไม่ไหวจับที่ข้อเท้า แล้วส่งแขนขวาขึ้นนะคะ หนึ่งตามมือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะแล้วค่อยๆวางมือลงนะคะแล้วก้าวเท้ากลับ เป็นแพลงยุบศอกจตุลังกาหายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog ค่ะ ค้างไว้ห้ารอบลมหายใจนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Downward facing dog ค่ะแล้วก้าวเท้าไปด้านหน้าแล้วนั่งลงนะคะเดี๋ยวเราจะทำท่านั่งกันนะคะคลิปนี้ง่ายๆนะคะ หนุ่มๆไปต่อกันจะก่อนเนาะเหยียดเท้าไปด้านหน้าค่ะ เปรกเท้าไปด้านหน้านะคะมือจับที่หน้าแข้งค่ะหายใจเข้ายืดอกไปเยอะๆเหมือนมีคนดึงสะดือไปด้านหน้านะคะแล้วยืด hamstring hamstring ค่ะ กระดกไปเท้าหนึ่ง เน้นยืดตัวก่อนนะคะอย่าเพิ่งพับตัวนะคะสอง สาม สี่ ห้าค่ะ วางมือเหนือหัวเข่านะคะแล้วเตะ ขาทั้งสองขึ้นค่ะ หนึ่ง เกร็งหน้าท้องค่ะสอง สาม สี่ห้าวางค่ะหน้าท้องได้ทำงานจะสั่นๆหน่อยนะคะถ้าใครไหวเอามือจับที่ข้อเท้าค่ะ ใครไม่ไหวงอเข่าแบบนี้ได้เลยแล้วมือทั้งคู่จับที่นิ้วโป้งได้ค่ะแล้วค่อยๆเหยียดขาออกไปเอาเท่าที่ได้นะคะเน้นยืดอกไว้ค่ะ หนึ่ง สอง อย่าลืมกระดกปลายเท้าสู้นะคะสาม สี่ ห้า ยืดอกและค่อยๆคลายค่ะเซตท่าเหมือนเดิมเอามือวางเหนือหัวเข่าค่ะแล้วเตะขาสองข้างขึ้นค่ะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าโอ้ย แล้วเอาฝ่าเท้าประกบกันนะคะในท่า butterfly นะคะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่า มือเหมือนเราจะแบะเท้าออกด้านข้างนะคะใครเข่าลอยไม่เป็นไรนะคะค่อยๆฝึกไปเน้นยืดอกไปด้านหน้าแล้วค่อยๆยืดอกไปใช้ข้อศอกกดหัวเข่าลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ต้องพับตัวถึงพื้นก็ได้นะคะเรายืด hamstring เนาะ ทีนี้เหยียดขาไปด้านหน้าแล้วเราจะยกก้นขึ้นนะคะยกก้นขึ้นนะคะ หายใจเข้าล้มตัวไปด้านหน้า ยกก้นขึ้นกระดกไปเท้าหนึ่ง สองสามโอ้ยสั่นไหมจ้าทุกคนค่อยๆวางลงนะคะทุกคนทำได้ค่ะช่วงแรกจะสั่นๆหน่อยเนาะ แบะเท้าออกด้านข้างนะคะทีนี้ บริเวณความกว้าง ช่วงส้นเท้านะคะหนึ่งฝ่ามือนะคะ ถ้าใครไหวจับที่ข้อเท้า ใครไหว ใส่ไปด้านหน้า เอานิ้วเกี่ยวนิ้วโป้งไว้เหมือนเดิมเลย ถ้าใครไหวตึงแค่นี้อยู่แค่นี้แต่ถ้าใครไหวพับตัวลงค่ะ กดเข่าลงด้านข้างแบะเท้าออกด้านข้างนะคะ ยืดข้อสะโพกกันนะคะ สาม สี่ ไม่โก่งหลังนะคะ ห้า เงยหน้าขึ้นหายใจออกคลายค่ะ มือวางไว้ด้านหน้าและก้าวเท้ากลับเป็นแพลงค์ค่ะ ยุบศอกเพียงจะตุลังกา หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog เดี๋ยวเราจะทำพี pigeon นะคะ ก้าวเท้าซ้ายไปที่ข้อมือขวาค่ะ แล้วลาบหลังเท้าซ้ายลงค่ะ ถ้าใครไหวขาขวาเก้าสิบองศานะคะ ถ้าใครตึงมากอยู่ท่านี้ไม่ต้องพับตัวค่ะถ้าใครไหวพับตัวลงวางศอกลง หนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าใครไหวลาบ มือไปด้านหน้าระวังหน้าผากลงสี่ ห้า ค่อยๆทรงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะเก่งมากค่ะทุกคน ก้าวเท้ากลับไปสู่แพลง ยุบศอกจตุลังกาหายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog ค่ะ pigeon ขาซ้ายนะคะก้าวไป ที่ข้างนิ้วก้อยมือขวาแล้วลาบหลังเท้าขวาลงค่ะ คว่ำสะโพกลงนะคะ ถ้าใครตึงมากค้างไว้ท่านี้ห้ารอบลมหายใจ ถ้าไหวไต่มือแล้วนอนราบค่ะ นั่งสบายยืดหลังด้วยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะท่านี้จะช่วยยืดตัวนะคะแล้วค่อยๆประคองตัวก้าวยกลำตัวขึ้นมาก้าวขากลับสู่ท่าแพลงยุบศอกและตุลังกาหายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog ก้าวเท้าไปด้านหน้าแล้วนอนราบลงไปเราจะทำ bridge pose กันนะคะนอนราบลงค่ะ เราจะยกก้นแล้วค้างไว้ด้านบน สามลมหายใจ มือกดลงที่พื้นเอาบริเวณข้อเท้านะคะมาใกล้ก้นที่สุดหายใจเข้ายกก้นขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวขออีกสองรอบนะคะทุกคนยังอยู่กับจอยเนาะหายใจเข้ายกก้นขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะวางลงค่ะเซตสุดท้ายค่ะ ทีนี้เราจะขยับ หัวเข่าเข้ามาใกล้เพิ่มขึ้นนะคะหายใจเข้ายกก้นขึ้นแล้วหนีบเข่าเข้าหากันนะคะจะช่วยตึงเพิ่มนะคะหนึ่ง สอง สาม กดหัวไหล่ไอ้กดคางชิดอกค่ะ ห้าค่ะเก่งมากค่ะทุกคน กอดเข่าชิดอกค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะยกขวายกซ้ายคลายหลังกันนะคะค้างท่านี้สักครู่นะคะกลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งซ้ายกลิ้งขวา แค่นี้ก็ได้คลายตัวเรียกเรียกเหงื่อนะคะทุกคน ใครฝึกโยคะช่วงแรกแค่นี้ก็ ค่อนข้างยากนะคะค่อยๆฝึกนะคะเดี๋ยวร่างกายเราจะค่อยๆฝึกแล้วก็คลายตัวเพิ่มนะคะ พอความตึงหายเราก็จะ เราก็จะอาการของอาการปวดต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะแล้วตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมานั่งค่ะ เดี๋ยวเราจะพับตัวเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะทุกคนหายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้นหายใจออกพับตัว งอศอกเข้าหาหัวเข่าจะได้พับตัวเพิ่มนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ คลายค่ะ อ๋อนั่งเทพธิดานะคะ นั่งทับส้นเท้าค่ะ ส่งแขนขวาลอดใต้รักแร้ซ้ายแล้วส่งแขนซ้ายไปด้านหน้า ยืดไหล่ขวากันนิดนึงนะคะเอานะขมับขวาวางที่พื้นกดหัวไหล่ลงให้ได้ลึกที่สุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะเปลี่ยนข้างค่ะสอดแขนซ้ายได้รักแร้ขวาวางมือเป็นรูปถ้วยหนึ่ง สองกดไหล่ลงไปให้แน่นนะคะ สี่ ห้าค่ะคลายค่ะยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วนั่งทับส้นเท้าใช่ไหมคะเดินแขนไปด้านหน้าเป็นท่า chair pose หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่อยๆเดินตัวขึ้นค่ะ เดี๋ยวขอนอนอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวเราจะบิดตัวนิดนึงนะคะ ลากลำตัวลงแล้วตั้งชันเข่าขวาขึ้น เอาเอาเท้าขวาค่อมเท้าซ้ายเอามือซ้ายกดหัวเข่าขวาแล้วส่งแขนขวาไปด้านข้างลำตัวบิดลำตัวลง สายตามองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ พยายามกดหัวเข่าขวาให้ติดพื้นด้านซ้ายนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ เก่งมากค่ะทุกคนเปลี่ยนข้างค่ะ เอาขาซ้ายค่อมหัวเข่าขวา เอาหัวเอามือขวาจับหัวเข่าซ้าย แล้วบิด เอาพยายามกด หัวเข่าซ้ายให้ติดพื้น แล้วมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะกอดเข่าที่อกรอบค่ะกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาอีกรอบค่ะ นวด กระดูกสันหลังหน่อยนะคะก่อนจะเลิกฝึกเนาะแล้วค่อยๆพยุงตัวยกตัวกลับขึ้นมานะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ